เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับเสียงกันเสียงไหม 95% พอโอเค5ได้ซิกละ แบบอื่นคนก็ไม่ค่อยเล่นกันเนาะ
ใช่ไม่เล่นแต่แบบนี้กันวะ
<coughs> แมปตึก ทำไมกลัวของมันฟูเกินเนี่ยแมปอื่นของฟูด้วยอะ
ใช่
หลังรถอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
อุ้ย
คือไงพี่
ขึ้น
<laughs> พี่ก็ยืนหัวโผล่เลยมันอยู่ตึกอ่ะ ขึ้นปุ๊บล่วงเลย นั่งหน่อยนั่งหน่อย นี่ไงอยู่นี่ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ไอตัวตรงข้างล่างก็เคาะไม่ตาย ครับพี่เจมส์ ไปแล้วเว้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ ไปละ ไงคนดูภาพสวยไหมภาพต่ำภาพต่ำ ดูดีอยู่มันเห็นเงาไง <coughs> ถ้าบนตึกนี่เห็นหมดเลยใช่ไหมพี่เจมส์
ใช่ใช่
พี่เล่นภาพต่ำใช่ปะ
ใช่ใช่
เห็นหมดอะ โกดังมี แม่งเข้าไปละกำลังจะชัดเลย ถ้าพี่เล่นอะไรเล่นซิกเปล่า
เอเคน้อง
พี่เอาซิกไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ยิงใครอะ แม่งก็กระสุนหมดก่อน ไม่กล้าวัดสุดเลยของยังไม่มี ของแต่งอะไรยังไม่มีเลยเนี่ย ยิงยากยาก ตึกนี้ก็มี นี่ก็มี ของแต่งปืนไม่มีเลยเหรอพี่
ไม่มีน้องมี forward กับ scope เนี่ย
ผมไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวหาก่อน โอ้โห วงยังอยู่กับเรา
เอ้ยนี่ไง บอย forward
โชคดีไป ยายังไม่มีสักก้อนเลย จะบ้า
แบ่งกับพี่ไป
คือจนแท้ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ไหนพี่ forward อยู่ไหน เลย Wi-Fi เน็ตแทนไม่ได้ โอ้โห จบเลย จบจัด จบจัดเลยพี่แบงค์อย่างเงี้ย <coughs> เฮ้ยซัดกันแล้วข้างหลัง นี่มันวิ่งข้ามถนนมาตึกเว้ย ดักแม่งเลย
User disconnected from your channel.
พี่เจมส์ดูฝั่งนี้หน่อยพี่ เผื่อมันอ้อมมาฝั่งนี้ ตึกนี้
User joined your channel.
เดี๋ยวจบเลยพี่ พอกัน ตรงนี้พี่ ตึกนี้ หาทางแก้อยู่ โอเคครับพี่ จัดไป อยู่นั้นแหละ เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่นี่ ตายหนึ่ง ตรงนี้มีพี่ พี่เจไม่บอกผมเลยอะ งั้นช่วยยิงละ ผมไปเห็นตอนที่พี่ลั่นมันตายไปแล้วตัวนึง
อะไร
โว้ของเยอะจัดอะ
ของไม่ฟูจะเลย
มีสไนด์ด้วยป่ะน่ะ
ไม่มีเรา
ไอตัวนี้อยู่อันไหน
ไม่ครบ อุ้ยอุ้ย
ตาย
นี่
มันไปไหนอะ
ไม่รู้ว่า
Thanks for the follow.
ผมก็ขิดเลยพี่ชายนิดเดียว ยิงไม่โดนไม่หรอก มันมีตะโขบแบ่งไหมพี่
ไม่มีเลยนะ มีอันเดียวคอมแพคอะเอาไปเล่นมาละ
แล้วพี่ใช้อะไร
พี่ใช้โอ้ยมีสองอัน อ่ะน้องนี่
แล้วพี่วิ่งรอดเลย มีดเนี่ยพี่ ตอนแรกในนี้มีไหมอ่ะมีคนที่เรายิงมันไม่ตาย
เจอดิเจอแบบ
อย่างพี่นี่หว่า
เจอไก่ลอยอะร้องดิ
ไปพี่ไปขึ้นปกธรรมดา เช็คก่อนขออนุญาตเช็คก่อน น่าจะไปแล้ว airdrop มีคนมาเก็บไหมไม่มี
ยังไม่จบใช่ไหม
ยังใกล้แล้วพี่
ไกลละ
เดี๋ยวมา
ปึ๊บปึ๊บ
ตักแข่งแป๊บ
วุบวับวุบ <laughs> โลกจัด มันเข้าตึกกันหมดแล้วพี่ รุ่นเนี่ย โอ้ เจอของดีว่ะ น่าจะโปรอ่ะพี่
มึงยิงมาจากฝั่งนู้นเลยนะ
อือ ลงล่างเลย พี่ระวังนะ แต่ไปเก็บ airdrop หายา แต่ก็มียาอยู่แหละ ไม่อยากหวัง snipe ไปเก็บได้ไหมพี่ว่า เนี่ยไอตัวเนี้ยเสียง AK โคตรอันตรายเลย พี่เจมส์ พี่ไปเล่นหลังตึกกับผมไหม
เออไปเรียน ได้
เนี่ยตึกเนี้ยพี่รีบมาพี่รีบมา ตรวจเลยพี่ มาพี่ จะได้เข้าคนละฝั่งดักคนละฝั่ง เป่าโคตรบึ้มอะ ใหญ่จัด พี่เตรียมดูเป่าผม 400 โล
โอเค
เนี่ยไอตัว AK ตัวนี้อันตรายจัดเลย มันยืนโอ้โห ชื่อมัน ผมว่าใช่ มันอยู่ตึกนี้ ฮะ airdrop ตกอีกลำอ่ะปล่อยมัน เราเข้าจุด คลายแม็ก ถ้ามีคนบอกผมนะพี่ผมได้วิ่งไปช่วย
ได้
แต่ฝั่งผมว่ามีแน่นอนพี่ เพราะเห็นไฟแลบเลย ในตึกอะ แต่ไม่รู้วงจะบีบไปไหนดิขออยู่กับผมสักรอบดิเออวงอยู่กับเราเว้ย วงจบตึกพี่ ตึกนั้นอะตึกแดง สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ มีตัวอยู่เต็นท์ ยังไม่ตายเฉยเลย ไม่ตายอีก ทำไมไม่ตายวะ ทำไมยิงแต่ตัวไม่ตายเลยวะ วงวีบผมอะพี่
พี่เหมือนกันเนาะ
มันดัน เอ๊ะ มันดักเหรอ
มันดักตรงนี้
ตรงนี้เลยนะ
ใช่ใช่
พี่ดักไว้ ผมจะวิ่งครับ
ตายหนึ่ง ตาย
เราต้องเข้านี่ เหลือตัวเดียวพี่ พี่เข้ามุมดิ หลบมุม หลบมุม อยู่ตรงตึก ตรงนี้แหละ มันปาแฟดมาแล้ว
ปาระเบิด
ชนะเว้ย 6 คิว